หมวกนี้ท่านได้แต่ใดมา จริงๆแล้วไม่ได้เป็นหมวกนะคะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะ ใครเปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ ก็คงจะถามว่า หมวกนี้ท่านได้แต่ใดมา จริงๆแล้วไม่ได้เป็นหมวกนะคะ เคยทำผมทรงนี้แล้วไปโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ไปเจอผู้ป่วยท่านหนึ่งนะคะ เขาถามว่าหมวกใบนี้น้องซื้อมาจากที่ไหน บอก อันนี้ไม่ใช่หมวกนะคะ หนูโพกผ้านะคะ หนูใช้ผ้าพันคอที่มีอยู่ในตู้นี่แหละโพกผ้า สนใจนะคะว่าโพกยังไงก็อธิบายคร่าวๆไปให้เขาฟัง แต่ไม่สามารถสาธิตตรงนั้นได้ เพราะว่าเป็นที่โรงพยาบาลแล้วก็เป็นที่สาธารณชนด้วยนะคะ ก็เลยอธิบายไปคร่าวๆนะคะ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะลองไปทำดูนะคะ ก็แนะนำนะคะว่าไปดูใน YouTube ต่างๆก็ได้นะคะ สำหรับวิธีที่2นะคะ เราก็จะมาใช้ผ้า ผืนนี้กันบ้างนะคะ ผ้าผืนนี้นะคะก็จะมีข้อแตกต่างกับผืนเมื่อสักครู่นี้คือ เนื้อผ้าเนี่ยจะมี ความ มีพื้นผิวนะคะ มีลวดลาย แล้วก็มีพื้นผิวที่ไม่เรียบนะคะ ก็จะทำให้การผูกผ้าของเราก็จะดู มีลูกเล่นอีกแบบหนึ่งนะคะ วิธีการเหมือนกันเลยค่ะ ก็คือก่อนอื่นเนื่องจากว่าหน้าผ้าเนี่ยเขากว้างมากนะคะ <laughs> หลายคนอาจจะเห็นรอยขีดตรงนี้นะคะ เป็นผ้าที่ใช้มาแล้วหลายปีนะคะ ก็สามารถนำมาประยุกต์ได้นะคะ วิธีการเหมือนกันเลยค่ะ ก็คือพับผ้าออกเป็น3ส่วนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆนะคะ วางผ้าไว้บนศีรษะของเรานะคะ สำหรับการโพกผ้าวิธีที่2นะคะ เราจะใช้ผ้าของเราเนี่ยนะคะ ด้านหนึ่งสั้นอีกด้านหนึ่งยาวนะคะ เราก็จะมีใช้ผ้าที่ไม่เท่ากันนะคะ ถ้าเราสังเกตดูนะคะ อันนี้ ใช้ผ้าฝั่งนี้จะสั้น ใช้ผ้าด้านนี้จะยาว เพราะว่าวิธีนี้เดี๋ยวเราจะมาขัดผ้าไว้ด้านข้างนะคะ ถ้าต้องการจะให้ผ้าต้องการขัดด้านขวานะคะ ให้รอยผ้าเนี่ยเกี่ยวกันด้านขวา แล้วก็ให้ด้านขวาของเราเนี่ยสั้นกว่าด้านซ้ายนะคะ แต่ถ้าเกิดต้องการจะขัดผ้าไว้ด้านซ้าย แล้วก็ให้ด้านซ้ายสั้นเท่านั้นเองนะคะเอาล่ะ วิธีนี้นะคะก็จะง่ายเช่นเดียวกันนะคะ หลังจากที่เราวางผ้าไว้บนศีรษะของเราแล้วนะคะ วิธีการก็คือนะคะมันเช่นเดิมค่ะ แล้วก็ เก็บผ้าของเรานะคะแล้วก็เช็คดูว่า ผ้าของเราเนี่ยปิดหูเราไหมนะคะปิดหูของเราหรือเปล่านะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะรวบนะคะเราก็จะรวบ ชายผ้าแล้วก็มาเก็บ อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะคราวนี้เมื่อคลิปที่1เนี่ยจะเป็นวิธีการผูกผ้าใช่ไหมคะสำหรับ วิธีที่2เนี่ยจะเสนออีกแบบนึงคือการขัดผ้ากันนะคะวิธีการขัดผ้าก็ง่ายมากเดี๋ยวจะหันหลังให้ดูนะคะ เพียงแค่นะคะเพียงแค่ ใช้ผ้านะคะประสานกันไป นะคะแล้วก็ ขัดกลับมา เท่านี้เองนะคะผ้าก็จะ แต่แบบที่1จะ แน่นหนากว่านะคะอันที่2ต้องคอยต้องใช้แรงช่วยด้วยนะคะวิธีการนะคะส่วนด้านหน้าก็ก่อนอื่นเราก็จะมาเก็บ ขอบผ้านะคะขอบผ้าพับเข้าไว้ด้านใน นะคะ หาขอบผ้าให้เจอ แล้วก็พับเข้าไว้ด้านใน นะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็ขึ้นผ้าด้านยาวก่อนนะคะวิธีการก็คือขึ้นผ้าด้านยาวนะคะแนะนำให้อ้อมผ้าไปด้านหลังก่อนนะคะให้อ้อมผ้าไปด้านหลังก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะต้องกลับผ้ามานะคะด้านหน้านะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราไปขึ้นด้านหน้าเลยเนี่ยมัน ก็จะ ยิ่งล้ำมาด้านหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะเราอ้อมผ้าไปข้างหลังเล็กน้อยนะคะแล้วก็พักผ้าไว้นะคะจะพักด้วยการเหน็บไว้ก็ได้นะคะ ส่วนด้านนี้ก็เช่นเดิมค่ะแล้วก็ หาขอบผ้า นะคะหาขอบผ้า แล้วก็ซ่อนชายผ้าไว้หลังจากนั้นเราก็ค่อยขึ้นผ้า ด้านสั้นแล้วขึ้น แนวด้านหน้าได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ค่อยจับผ้าทั้งสองด้านเนี่ยนะคะขัดกัน แค่นี้เองนะคะวิธีการขัดก็หาตำแหน่งที่เหมาะสมนะคะแล้วก็ขัดผ้าแล้วก็เลี้ยวเข้ากลับไป เท่านี้เองเท่านี้เองจริงๆค่ะ แล้วก็เราก็ค่อย เก็บผ้าทีละด้านนะคะด้านนี้พักไปก่อนก็ได้ค่ะพักด้านนี้ไว้ก่อน นะคะเรามาเก็บด้านนี้ก่อนนะคะเราก็ค่อยๆจัดทรงผ้านะคะ หลายคนก็จะให้ปาด ปิดคิ้วหน่อยหนึ่งก็ได้นะคะหรือจะเปิดคิ้วก็ได้นะคะ แล้วก็เก็บ ชายผ้า ไว้ ด้านนี้เสร็จแล้ว อันนี้เราก็มาดูด้านนี้ด้วยนะคะดึงอีกนิดนึงนะคะหลังจากนั้นก็ค่อยๆเก็บ ตกแต่งขอบผ้าให้เรียบร้อย แล้วก็เก็บชายผ้า เท่านี้เองนะคะเท่านี้เองก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับทรงที่2นะคะแน่นหนามากนะคะเพราะว่าทำไว้อย่างนี้นะคะอยู่ได้ทั้งวันเลยนะอยู่ได้ทั้งวันเลยอาจจะมีขอบผ้าหลุดลอยหลุดมาบ้างเราก็อาจจะแค่แบบเหน็บเข้าไปนะคะนี่ก็ทรงที่2ก็เสร็จแล้วนะคะถ้าทำจริงๆใช้เวลาไม่ถึง1 นาทีเราก็สามารถที่จะ โพกผ้าด้วยวิธีทั้ง2วิธีนี้นะคะเสร็จ นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะคะกับผู้ที่ กำลังได้รับคีโมบำบัดนะคะนำไปใช้ นะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ